ไปดูอีกหนึ่งความคืบหน้านะคะในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะจะขออภัยค่ะในจังหวัดสตูลค่ะเจ้าหน้าที่พบชาวโรฮิงญากว่า
ค่ะ
59 คนค่ะซึ่งแต่ละคนก็อยู่ในสภาพอิดโรยในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะตะรุเตาจังหวัดสตูลนะคะเบื้องต้นก็เร่งตรวจสอบนะคะเส้นทางการลักลอบเข้าเมืองค่ะคาดว่าจะเป็นกระบวนการของการค้ามนุษย์ก่อนที่จะเตรียมผลักดันไปกลับประเทศค่ะ นายเอกรัฐหลีเส็นผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนะคะเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมาได้รับแจ้งจากหน่วยปฏิบัติการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งที่ 491 นะคะว่าขณะนี้นะคะได้มีการลาดตระเวนทางทะเลบริเวณหมู่เกาะอุทยานแห่งชาติตะรุเตาพบบุคคลต้องสงสัยในพื้นที่บริเวณทิศตะวันออกของหมู่เกาะดงค่ะซึ่งห่างจากเกาะหลีเป๊ะประมาณ 20 กิโล จึงได้มีการตรวจสอบเบื้องต้นพบชาวโรฮิงญาจำนวน 59 คน เป็นหญิง 23 คน ชาย 31 คน แล้วก็เด็กอีก 5 คน แต่ไม่พบเรือ สาเหตุเกิดจากการลำเลียงไปประเทศที่ 3 และเกิดเรือแตกต้องหาที่พักระหว่างทาง โดยทราบว่าเดินทางมาจากบังกลาเทศค่ะ จุดหมายปลายทางต้องการไปที่ประเทศมาเลเซีย ซึ่งทางหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งที่ 491ได้จัดเรือเข้าไปลำเลียงชาวโรฮิงญาทั้งหมด เพื่อที่จะนำมาควบคุมตัวไว้ในการดูแลของกอรมนจังหวัดสตูลณสถานีเรือละงูอำเภอละงูจังหวัดสตูลซึ่งทางจังหวัดสตูลได้สั่งการให้ตำรวจนะคะตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสตูลค่ะสภ.เกาะหลีเป๊ะอำเภอเมืองจังหวัดสตูลและสำนักงานพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสตูลร่วมกันทำการตรวจสอบโดยเร่งด่วนค่ะ
ค่ะในส่วนของเบื้องต้นนั้นนะคะอาจจะเข้าข่ายการค้ามนุษย์ ซึ่งจะได้ให้ทีมสหวิชาชีพเข้าตรวจสอบอีกครั้ง ขณะนี้ค่ะได้นำทั้งหมดเข้าที่พักแล้ว และดูแลในเรื่องของอาหาร ทางเจ้าหน้าที่ค่ะก็จะมีการตรวจคัดกรอง เพื่อที่จะวางมาตรการป้องกันควบคุมโรคและกักตัว 14 วัน ที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 436 ก่อนที่จะดำเนินการส่งตัวกลับประเทศต่อไปค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไป